สวัสดีค่ะพบกับช่องแม่ค้าสายคมค่ะวันนี้นะคะแม่ค้าก็ มีมีดทรงเหน็บเหนือมาให้พี่ๆชมกันทุกๆวันเลยนะคะวันนี้จะมีทั้งเล่มเล็กแล้วก็เล่มใหญ่นะคะวันนี้มีทั้งหมด13เล่มค่ะ มาดูเล่มแรกนะคะ เล่มแรกค่ะวันนี้จะเป็นชุดของเหล็กตลับลูกปืน อิตาลีอยู่นะคะอิตาลีของแม่ค้ายังไม่หมดนะคะเหลืออีก หนึ่งชุดเหลืออีกชุดนี้แล้วก็อีกชุดหนึ่งก็หมดแล้วนะคะสำหรับของอิตาลีนะคะ เหล็กตลับลูกปืนอิตาลีความแข็งความแกร่งของเขาก็จะ เทียบเกือบเกือบเท่าของเยอรมันเลยนะคะความแข็งเนี่ย ถามว่าแข็งมากไหมก็แข็งกว่าของเจแปนอยู่นิดนึงนะคะเกือบเกือบเทียบเท่าของเยอรมันเลยค่ะ อิตาลีวันนี้มีทั้งหมด13เล่มนะคะแม่ค้าจะไล่ตั้งแต่เล่มเล็กสุดไปหาเล่มใหญ่สุดนะคะเล่มนี้เล่มที่1ค่ะใบกว้าง 1.6 ใบยาว 8.5 สัน 6 มิลน้ำหนัก350กรัมนะคะ เล่มนี้ก็จะ พกพาง่ายค่ะเพราะว่าเล็กกระทัดรัดนะคะ ด้ามจับ ถ้าเล่มเล็กก็จะด้ามเล็กนิดนึงนะคะด้ามจะสั้นด้ามจับของเขาอยู่ที่7นิ้วค่ะ 8.5 นิ้วนี่จะพอดีเลยนะคะไม่ใหญ่ เล็กกระทัดรัดสำหรับท่านไหนที่ชอบนำไปแบบพกพาติดกระเป๋าติดเป้ใส่ เป้ใส่กระเป๋าใส่ท้องเบาะรถเนาะก็จะง่ายนะคะเล่มเล็ก ฟันไม้ได้ทุกเล่มนะคะเพราะว่าเราออกแบบมาในการฟันไม้นะคะเล็กกระทัดรัดน่ารักมากเลยค่ะ เล่มที่1ราคา700 บาทนะคะเล่มเล็ก ต่อไปเล่มที่2หลังจะโก่งๆนิดนึงค่ะใบกว้าง 1.6 ใบยาว 8.4 สัน 6 มิลน้ำหนัก350กรัมค่ะ ตลับลูกปืนอิตาลีชุดที่2นะคะ มีไม่เยอะนะคะของอิตาลีนะคะได้มา ชุดก่อนไหมคะทำมิดซุยไปเนาะ แล้วก็เป็นทรงเหน็บนี้นะคะแล้วก็มีอีกชุดหนึ่งชุดสุดท้ายแล้วก็หมดแล้วค่ะ เพราะว่านานๆเราจะได้มาทีหนึ่ง สวยมากเลยค่ะเล่มที่2 700 บาทนะคะเล่ม1ถึงเล่ม4 700 บาทนะคะเพราะว่าเขาเป็นเล่มเล็กนะคะ เล่มนี้ก็จะท้องอ้วนๆนิดนึงค่ะ หน้ากว้างนะคะใบหน้ากว้าง2นิ้วค่ะใบยาว 8.2 สัน 6 มิลน้ำหนัก350กรัมค่ะ สำหรับท่านไหนที่ชอบเล็กๆกระทัดรัดไม่ใหญ่นะคะไปเล่มที่3นะคะใบกว้าง2 เล่มที่3จะท้องป่องๆแบบนี้นะคะใบกว้าง2นิ้วใบยาว 8.2 สัน 6 มิลน้ำหนัก350กรัมค่ะ วันนี้เราก็จะมากัน กับบรรยากาศที่ฝนโปรยปลายนะคะฝนตกตั้งแต่เมื่อคืนค่ะ หน้าฝนนี่ยังไม่หมดเนาะตุลาเนี่ย เดือนตุลายังไม่หมดหน้าฝนนะคะฝนก็จะมีแบบโปรยบ้างตกบ้างสลับสลับกันไปนะคะอากาศก็จะครึ้มๆเดี๋ยวแดดเดี๋ยวฝน คมกริบค่ะ เล่มที่3ท้องจะป่องๆอ้วนๆนิดนึงนะคะ หน้าของเขากว้างค่ะเล่มนี้ ต่อไปเล่มที่4ใบกว้าง 1.7 ใบยาว 8.4 สัน 6 มิลน้ำหนัก350กรัม เป็นตลับลูกปืนอิตาลีนะคะ ความแข็งความแกร่งนี่ก็พอๆกับของเยอรมันเลยค่ะ ด้ามนี้ลายก็จะเป็นลายไม้นะคะสวยมากเลยค่ะลายไม้ด้ามจับ7นิ้วนะคะ คมกริบค่ะฟันไม้ได้นะคะเข้าครัวได้พกพาได้เวลาเราไปไหนเนาะมีมีดเล็กๆแบบนี้เนาะเอาไว้ฟันเอาไว้ ทำครัวหรือว่าแบบมีอะไรเกะกะเดินตาม ข้างทงข้างทางก็หยิบเอามาฟันก็จะสะดวกนะคะเล่มเล็กกระทัดรัดค่ะ เล่ม1 ถึง 4ราคา700 บาทนะคะต่อไปเล่มที่ เอา4ได้ทำไมอะ4แล้วก็6 5หายค่ะเล่ม5หายนะคะ4แล้วก็6เลยค่ะงั้นเป็น6ไปเลยนะคะเพราะว่าเล่ม5ไหมคะลืมเขียน 4แล้วก็6 5ไม่มีนะคะ เล่มที่6ค่ะใบกว้าง ทรงนี้จะเป็นทรงซุยเนาะ 1.6 ใบกว้าง11ใบกว้าง 1.6 ใบยาว 11.3 สัน 7 มิลน้ำหนัก400 กรัมนะคะเล่มนี้เป็นทรงมีดซุยปลายแหลมนะคะเล่มนี้ไหมคะให้800 บาทเท่ากับคลิปที่แล้วนะคะคลิปที่แล้วไหมคะลงมีดซุยไป10-11 เล่มเนาะ ราคา800ไหมคะคลิปนี้ไหมคะให้ราคาเท่ากันนะคะสำหรับเล่มที่6มีดซุยเล่มนี้ค่ะ ทรงซุยปลายแหลมนะคะด้าม7 นิ้วค่ะ ทรงซุยมีเล่มเดียวนะคะชุดนี้ต่อไปเล่มที่7ค่ะ เป็นเหน็บเหนือนะคะหลังตรงค่ะใบกว้าง 2.1 ใบยาว 10.6 สัน 8 มิลน้ำหนัก550 กรัมค่ะ เล่มที่7ราคา950 บาทนะคะ1 2 3 4 5ไม่มีมี6ด้ามจับ9 นิ้วนะคะคอเหล็กค่ะ เล่มใหญ่แบบนี้น้ำหนักเยอะก็ฟันไม้ได้สบายเลยค่ะ คมกริบทุกเล่มนะราคา950 บาทนะคะหลังตรงค่ะเล่มนี้เล่มที่7ต่อไปเล่มที่8ก็ยังเป็นหลังตรงอยู่นะคะใบกว้าง2 นิ้วใบยาว12 นิ้วสัน 8 มิลน้ำหนัก500 กรัมค่ะเล่มนี้ราคา950 บาทค่ะ ชุดนี้ราคาเบาๆนะคะน้ำหนักเยอะแต่ว่าราคาค่อนข้างเบาค่ะ คมกริบทุกเล่มฟันไม้ได้ทุกเล่มนะคะ ทุกเล่มแม่ค้าก็จะมีปลอก PVC แถมให้นะคะแล้วก็จัดส่งฟรีทั่วประเทศนะคะแต่ถ้าพื้นที่ไหนเป็นพื้นที่ห่างไกลพื้นที่ท่องเที่ยวก็มีค่าบวกเพิ่มในการจัดส่งอีก50 บาทค่ะ ต่อไปเล่มที่9หลังตรงเล่มนี้นะคะใบกว้าง 2.2 ใบยาว 10.6 สัน 7 มิลน้ำหนัก550 กรัมค่ะ550 กรัมเล่มนี้ราคา950 บาทค่ะ ด้าม9นิ้วค่ะ8หรือ9นิ้วด้ามเนี่ย ด้ามจับ8นิ้วนะคะด้ามยาวค่ะกำถนัดมือนะคะ คมกริบทุกเล่มค่ะ ถ้าพี่ๆสนใจก็ทักหรือแอดไลน์มานะคะที่เบอร์ 062-950-7582 ได้เลยนะคะ ต่อไปหลังตรงเล่มที่10ค่ะ ใบกว้าง 2.2 ใบยาว 11 นิ้วสัน 9 มิลน้ำหนัก 600 กรัมนะคะเล่มนี้
เหน็บเหนือ
น้ำหนักเล่มนี้600 กรัมนะคะราคาอยู่ที่ 1,000 บาทนะคะ
ทรงเหน็บเหนือ
ด้ามจับ8นิ้ว600 กรัมนี่ไหมคะว่าพอดีนะคะเพราะว่าถ้าฟันไม้เนี่ยก็จะไม่ปวดแขนมากนะคะเพราะว่าน้ำหนักของเขาไม่เยอะมากแต่ก็ไม่ได้เบานะคะ600 กรัมนี่จะพอดี สวยมากเลยค่ะชุดนี้ตลับลูกปืนอิตาลีนะคะ เล่มละ 1,000 บาท เล่มที่10เนาะต่อไป เล่มที่11หลังตรงเล่มที่11ปลายแหลมแบบนี้นะคะใบกว้าง 2.2 ใบยาว 11.4 สัน 8 มิลน้ำหนัก600 กรัมค่ะเล่มนี้ราคา 1,000 บาทนะคะ ราคาชุดนี้จะแตกต่างกันเนาะเพราะว่า เหล็กมันมีหลายไซส์เนาะมีตั้งแต่ไซส์เล็กไซส์กลางไซส์ใหญ่
นี่ว่าทรงซุยหม่ง
ทรง เป็นทรงอีเน็บแต่ออกทรงเป็นทรงออกคล้ายๆทรงมงนิดนึงนะคะเพราะว่าปลายเขาจะแหลมแบบนี้นะคะหลังตรงปลายแหลมแบบนี้คล้ายๆทรงมงเนาะ ต่อไป เล่ม10 11นี่ราคา 1,000 บาทนะคะเล่มที่12ค่ะ ก็จะเป็นเล่มใหญ่แล้วนะคะใบกว้าง 2.2 ใบยาว 12.4 สัน 9 มิลน้ำหนัก600 กรัมค่ะเล่มนี้ เป็นทรงอย่างเหมือนมีดมงเนาะเล่มนี้ ทรงมีดมง ด้ามจับก็ไม้ประดู่นะคะคอเหล็กค่ะ คมกริบทุกเล่มค่ะ แถมปลอก PVC จะส่งฟรีนะคะชุดนี้เป็นชุดตลับลูกปืนอิตาลีค่ะ ต่อไปเล่มสุดท้ายเล่มที่13นะคะเป็นทรงมง เป็นเหน็บมงเหน็บเหนือทรงมงนะคะใบกว้าง 2.2 ใบยาว 13 นิ้วสัน 9 มิลน้ำหนัก 600 กรัมค่ะ ถ้าพี่ๆอยากได้ทรงนี้นะคะทักแชทแอดไลน์มาได้นะคะ วันนี้มีทั้งหมด13เล่ม คมกริบทุกเล่ม ร้านเราก็มีบริการ เก็บเงินปลายทางนะคะไม่บวกเพิ่มใดๆนะคะ วันนี้แม่ค้าต้องขอตัวลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ